วันนี้เราจะแอบถามน้องๆกันนะครับว่าวันหยุดนี่5 วันติดนี่
มีอะไรครับ หรือถามอะไรครับ
น้องจะมีความสุขไหมอ่ะเราจะถามน้องดูนะครับ
วันหยุดน้องมีความ สุขไหม มีครับ ทำไมเหรอครับ
เพราะ
ผมโคตรดีใจครับ
อะไร
ผมจะได้หยุดพักผ่อนเล่นเกมเพราะอะไรผมจะได้หยุดพักผ่อนเล่นเกมนอนตื่นสาย ไม่ต้องไปโรงเรียน เนี่ยแหละคือสวรรค์
โอ
ใช่ครั้บ แล้ว เอ๊ะน้องบอยพี่ใช้อะไรถึงพี่บินได้
อืมอะไรเหรอ
พี่ใช้อะไร
ใช่อะไร
อะไรเหรอ แล้วพี่บินได้ไงอ่ะ
บินได้ไงเหรอ
พี่บินได้อ่ะ
บินได้ไงเหรอนี่ไง
ดีๆบินได้เฉยเลยอ่ะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมพี่ยัง ปีกอ่ะ
ใช่บินได้ไงครับบินได้ไงอ่ะ
น่ะเฮ้ย
<laughs> เด็กแม่งกวนตีนว่ะมันไม่รู้เหรอว่ากูซ่อนปีกไว้อะ
พี่บินได้ไงอ่ะ เดี๋ยว ชื่อคนเดิมมา